สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมบ้านซูซูกิออโตโมบิลสาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Suzuki Swift GL สำหรับ Suzuki Swift GL คันนี้นะครับ ก็เป็นสีแดงเดิมๆเลย คันนี้เราเตรียมพร้อมจะส่งมอบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตัวฟิล์มก่อนนะครับ ตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ ติดเป็นฟิล์มของ Vox Ceramic นะครับ รุ่น Black Pearl นะครับ ตัวนี้ก็มีติดเป็นบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวชุดคิ้วกันสาดแท้ศูนย์นะครับ อันนี้เราก็ติดให้กับลูกค้าทั้ง สี่ บานเลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวถาดท้ายแท้ศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้รองสัมภาระนะครับ ที่อยู่ด้านใน ในส่วนของคันนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเดิมๆเลย สังเกตง่ายๆตัว จี แอล ก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีวิทยุมาให้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัว Swift นะครับ ตอนนี้ก็รถใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ เป็นราคาพิเศษไปเลย ใครสนใจก็สามารถติดต่อเซลแบ็กได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ